หมานหมานพี่น้องอ้ายเพิ่นได้ อันหกหกกิโลครับ ประมาณหกกิโล นะครับปลาตองกายนะครับ ตอนแรกนี่ครับก็ซีได้ลาบเหนียวแล้วครับลาบเตี้ยครับ
วิรัต คือทองไทย
ผมจะพามาเบิ่งไงอ้ายเพิ่นยามรอบเนาะครับเนาะว่าหมานหรือบ่หมานนะพี่น้อง
พวกก็มี พยายามเนาะ
ฮะ
ดู ใส่มาป่าเหมือนกัน ใส่ป่าเหมือนกัน ดู มาเมื่อไหร่มัน โอ
โอ้
โอ้ มาเลยมาเนี่ย มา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  โอ้ตายค่ารอบเลยบาท
ปะตองปะตอง
โอ้
ตายเจอเบิบเลยไหม โอ้มีอยู่บ่สี่ห้าโลหันไซ
ประมาณห้าหรือหกโลน่ะน่าจะได้ ห้าโลขึ้นนะ
จนตายค่ารอบแล้วพี่น้องมันขึ้นหายใจบ่ได้ยันถือตั้งแต่อันแรงว่านี่ครับ ไอ้เพิ่นเลิกงานคำเพิ่นเลยบ่ได้มายามนะครับ บ่ได้มาเบิง เพิ่นจะใส่แซ่ไว้อยู่ตลอดเบิ้นมือเบิ้นเว้นนะครับใส่อัน รอบ ป่าเพิ่นนี่ครับ ไว้มาเบิงในแม่นี่นะ นะครับรอบดักป่าครับหรือไอ้โง่นะครับบ่ได้มีเหยื่อล่อนะครับพ่อแม่พี่น้องจุ่มในน้ำไว้ซื่อๆนะครับ ป่ามันหม่นมากมันเข่ามันก็จะออกบ่ได้นะครับ พี่น้อง รอบดักป่า มันมีมือได้มือบอนะครับ แต่ว่าไส้บางยานี่น่าจะใหญ่สุดแหละครับเพราะว่าไอ้เคยได้ตองกายนะครับ พี่น้อง มึงมาเบิ่งดูป่าบักไส้นี่นะ โอ้มานขนาดพี่น้องมือนี่ ตอนแรกนี่ได้ลาบเตี้ยแล้วครับ ลาบเหนียวนะครับเนาะปลาตองไก่ หายได้แล้วบ่ได้แล้วบ่ ตาใจได้จักโลก็ตาใจนะ บ่ ผมบ่ฝากไปให้ลูกชายเพิ่นอยู่กรุงเทพกินบ่อยู่สมุทรปราการกินบ่ลูกชายเพิ่นโจงมาอยากกินปลาเครื่องอยู่หันปลาข้างอยู่หัน โอ้ใหญ่ขนาดพี่น้องไอ้พูด ยังตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย จนบดิ้นแล้วพี่น้องสงสัยถึงแต่เมื่อวานนี่ครับ พูดอะไร เอาขึ้นไปพวกไอ้แม่ป่า ไปสามกิโลน้ำกันนะครับ ว่ามันจะได้จะกิโล กิโลขนาด เราจะมาเบิ่งว่าอ้ายเฮาหมานปลาตองกายจะกิโลเนาะครับเนาะอันนี้กะละมังกะ โลจะขีด โลสองขีดเนาะ
ฮะ
โลสองขีดประมาณ
หกโล
หกโลสาม ปลาตองกายตัวเดียวนี่หกโลกิโล
หกโลถ้วน
ฮะ
หกโลถ้วน